ค่ะชื่อ Watsamon มหาทนนะคะ ชื่อเล่นว่าปาล์มค่ะ จบการศึกษาจากจิตวิทยาคณะศิลปศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
ทำไมถึงเป็นเหตุผลที่สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการออแพร์คะ
ที่ปาล์มอยาก improve อยากพัฒนาตัวเองค่ะ แล้วแล้วเราจะทำยังไงดีที่เราจะพัฒนาได้ก็คือการเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในประเทศที่เขาใช้ภาษานั้น
ทำไมเหตุผลที่ตัดสินใจเลือกสมัครกับ บี ที เอ เป็นเพราะอะไรคะ
อันดับแรกปาล์มหาข้อมูลมาค่อนข้างเยอะ สิ่งหนึ่งที่ปาล์มสำคัญก็คือในการที่ปาล์มเห็นความ active ของเพจ Facebook
อื
ค่ะปาล์มเห็นว่าที่ดูมีแบบว่าการอันนี้อันนี้อันนี้ดูดูเป็นขั้นเป็นตอนปาล์มจะเป็นคนที่ทำอะไรเขาเรียกว่าเป็นขั้นเป็นตอนแล้วปาล์มเห็นว่าเออการทำงานของ
ม
Beloved อะค่ะ บี ที เอ ก็คือดูเป็นระบบระเบียบขั้นตอนแสดงว่ามีความเป็นมืออาชีพค่ะแล้วก็มีประสบการณ์เนี่ยค่ะแล้วปาล์มก็เลยรู้สึกว่าโอ้โอเคในในหลายๆข้อที่พูดมาทำให้ปาล์มก็เลยโอเคงั้นบอกที่บ้านละงั้นเราเลือกที่นี่เลยละกัน
อ๋อก็หลังจากที่เราได้สมัครแล้วขั้นตอนเป็นยังไงบ้างคะในการสมัคร
ค่ะคือปาล์มอ่ะรู้สึกว่าปาล์มหาข้อมูลตั้งแต่ช่วงปาล์มเรียนจบตั้งแต่ปาล์มเริ่มสมัครก็คือกันยาหลังจากนั้นปาล์มก็ถามพี่ๆเรื่อยๆค่ะแล้วก็หาข้อมูลว่าถ้าจะสมัครต้องทำยังไงทีนี้มันจะมีด่านที่เรียกว่าวัด
อ๋อ
วัดระดับภาษาเพราะว่าจะไปอเมริกามันต้องได้ระดับห้าขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ระหว่างนั้นปาล์มก็จะโดยการหาข้อมูลว่าคำถามไหนที่พี่จะถาม
อืม
เออแล้วก็ซ้อม <laughs> ใช่ค่ะแล้วก็ฝึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากที่วิมลฟังมาทั้งหมดนั่นหมายความว่าหาข้อมูลเสร็จเตรียมตัวก่อนแล้วถึงจะมานัดวัดระดับภาษาถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ คนที่กลัวว่าจะไม่ได้ค่ะ ปาล์มคิดว่าการฝึกฝนแล้วก็เตรียมตัวพร้อมมันจะช่วยได้เสมอ ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เราก็ไปไป list มา พี่ๆเขาจะให้คำถามเป็นแกนๆอยู่แล้วค่ะ เราก็มันจะมีคำถามแล้วเราก็แต่งต่อประโยคเนี้ยค่ะ แล้วเราก็ฝึก หลายๆคนอาจจะตื่นเต้นตรงตรงเอกสารว่ามันยุ่งยากนะคะ
<laughs> พอได้มาปุ๊บตกใจอุ้ยอีเมลอะไรเนี่ยเยอะเต็มไปหมดเลยเลือกไม่ถูกเลยต้องทำอะไรก่อน
ใช่ค่ะ แต่ถ้าสังเกตดูดีๆแล้วปาล์มจะรู้สึกขอบคุณพวกพี่มาก
<laughs>
คือปาล์มปาล์มรู้สึกว่า
อืม
พวกพี่ทำเป็นระบบระเบียบ คือปาล์มเป็นคนระบบระเบียบอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอปาล์มเห็นพวกพี่เออมันหนึ่งสองสามที่จริงพี่ๆเขาแบบบอกขั้นตอนถึงมีวิดีโอให้ไม่ยากค่ะทุกคน
อืม
พี่ๆมีวิดีโอให้เราดูทำตาม
อืมน้องปาล์มใช้เวลาเตรียมตัวทำชุดใบสมัครประมาณกี่เดือนเสร็จนะคะ
ประมาณเดือนเอ่อปาล์มสมัครกรกฎาใช่ไหมคะ ประมาณเดือนกว่าๆอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเสร็จชุดใบสมัครทั้งหมดหลังจากนั้นส่งเอกสารกี่สัปดาห์ถึงได้รับออนไลน์ค่ะหลังจากส่งแล้ว
เอ่อทำออนไลน์ประมาณ สิงหา เพราะว่าปาล์มนัดสัมภาษณ์กับเจ้าหน้าที่อเมริกาค่อนข้างช้า
เป็นยังไงบ้างคะกับการทำงานกับพี่ๆ
พี่ๆทำงานเป็นความคำว่า professional เป็นมืออาชีพค่ะสิ่งหนึ่งเราเราหนึ่งก็คือเราเป็นคนที่กังวลทำให้มีคำถามเยอะแต่พี่ๆก็ตอบตลอดแล้วก็ให้คำตอบได้ได้ได้ตลอดและตรงจุดสองก็คือพี่พี่พี่ทำเป็นมืออาชีพก็คือพี่พี่ทำเป็นระบบปั๊มชอบในความ ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ซี สี่ ซี ห้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเวลาส่งอีเมลอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่ก็จะมีแบบว่าน้องจะเจออะไรบ้างน้องจะเจอเขาส่งอันนี้มานะเราจะต้องตอบแบบไหนใช่ค่ะหน้าที่ของเราก็คือสำหรับคนที่จะไปออแพร์นะคะหนึ่งก็คือให้มีความตั้งใจ ค่ะสองก็คือมีการหาข้อมูลสามก็คือมีการวางระบบระเบียบแบบแผนให้เป็นขั้นตอนหนึ่งสองสามสี่มีระยะเวลาที่ชัดเจนว่าเราจะอยากให้ถึงนี้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่และที่สำคัญก็คือมีพี่ๆ
โอเค งั้นทิ้งท้ายนิดนึงสำหรับน้องๆที่วันนี้ดูคลิปน้องปาล์มอยู่นะคะ แล้วก็กำลังตัดสินใจอยู่ที่ เอ๊ะ จะไปออแพร์จริงดีไหมหรือไม่ไปดี ส่วนตัวของน้องปาล์มเองน้องปาล์มมองยังไงคะ
ถ้ามีความฝันแล้วอยากไปเรารีบไปเถอะค่ะ
ขอบคุณน้องปาล์มมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้มาร่วมแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับเพื่อนๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ